สำบายดีพี่น้อง ไปแล้ว เกษตรกร อ่ะพี่ มาพี่ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งว่าพ่อยุทธสิเฮ็ดอิหยัง สิไถได้บ่รถไถ มา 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 สิไถได้บ่ หญ้าบักหลายพี่น้อง มาพี่ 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 นี่แหละ อยู่นี่แหละ อีดิก อย่าไป อย่าไป อย่าไปลูก อย่าไป มา เคอร์ฟิว มา มา อย่าไป มา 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 พุ่นน่ะ ฮกปานดงเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> หม่องพ่อยุทธไถพี่น้อง เคอร์ฟิว ไปแล้วพี่น้อง อย่าไปเด้อ พ่อยุทธไถอยู่พี่น้อง พี่น้อง ไถป่าดงดิบแล้ว อิหยังเนาะบัดนี้ อย่ามา อย่ามา อย่ามานำ จั่งใด โอ้ เป็นจั่งใด
หนักอยู่หนักอยู่
เบิ่งเบิ่งเขามาให้กำลังใจ
เดี๋ยวกินน้ำสักบาทก่อน
เป็นไง มักลูกๆมาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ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 
ไปไปลูกไปเขาห่มมามา มา
ก็ไทยได้คล้องเดี๋ยว
มาอย่าไปน้ำแม่ฟิวเด้อเขาพาไปทั่วทีบเด้
เดี๋ยวเคียงตัดหญ้าก็ว่าเห็นงาน
เด็กตัดหญ้า แต่ว่าเป็นแนวไหน
ไม่ได้ใส่งาน น้ำมันบ่ขึ้น ไปหาหมอติ
โอ้ยไปหาตาหมอเถอะ
เอาไว้ก่อน ไปหาหมอก็ไว้ก่อน
โทษให้บุญแรงให้ ยกมาเบิง <laughs> ลูกก็ได้ว่าแตาเฮาย่อไปนำ
มันหกไถอันเพราะมันล่มลงสิแล้วมันก็ ล่มลงแล้วมันก็แห้งแห้งมันก็จังไถ
จะน้องก็แห้งแล้วมันแดด
ไถอันลงสิ แต่ว่าซากเฮ็ดเวียก
ได้จักรอบก่อน
ได้ รอบเครื่อง
โอ้ยเศร้าเมียแล้ว
มันเศร้าเมียเด้มันหอบไปเลย
<laughs> ตอนนั้นสิเป็นชาวนาเป็นเกษตร เป็นแต่เป็นได้เพราะชาวนาเกษตรกร
มันนั่น
<laughs> เออ
อัน หนีบมือละ มันสตาร์ทบ่ติดมันจอดโดน ที่ถอดสายพานออกสตาร์ทสตาร์ทแล้วสะพานสายพานใส่ มันก็หนีปั๊บบัดเดียว หูอยู่ถูกออกบ่ทัน ก็รู้อยู่นะก็ระวังอยู่ เป็นรอบก้อนมันแตกเลยตัวนี้แตกกัน แตกอ้อมมาเรียบนี่
เบิ่งโลดพี่น้องหลังจากที่ไถนา มาแล้วท่านได้
มาแล้วไทยได้สอง
หลายปานใด
แหก แหกอ้อมพอดี
หากินข้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเนี่ยกินกับมื้อเช้านี่ละ
ปาด
บักพริกเนี่ยเถอะกัดบักพริกเนี่ย
ออกดัง เปลี่ยนมากินอยูทงได้ป่ะ ให้ลูกข่อย
นอน
เผลอบ่ได้เด้พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้พาตะลูกเล่น
ทางเดียดน้องฮอดแต่ผู้หนึ่งหันเจบ่ทัน เพิ่นว่า
ถึงย่านไปถือยาเขา
เอาเขาเจ้าเบียร์
บ่รู้จักเนาะ มื้อก่อนกันมาพามาหน้านี่แหละ
ผู้นี้ล่ะขายเฮียนนี่ล่ะกินบ่เลียก ว่าทีมยังไว้กินมันล่ะ เป็นตะกะ บ่มีมูลอ่อนเด็ดครับ
มีแต่พ่อกระเทิด
กินสันมัน
ยำได้อยู่ติเด่น โอ้ยเขียวรุดเด้อ เฒ่าเลยพอดี
เดี๋ยวจะเขียวหน้า
แม่งนั่นไข่
เฝ้าไทยให้มันแล้ว
เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย มาพี่ มาพี่
แม่ลูกอ่อนเด้เฒ่า
มา
ไก่แม่ลูกอ่อนเด้
มาเร็ว มาเร็ว เด็ก นอนลงเลย อย่าไปสร้างวีรกรรมปานนั้น ว่าให้มาน้ำเด้ นอนอย่าเก่ง ว่ามันไก่ป่าเด้ ไก่คนเลี้ยงเด้ เอา
เสียงไก่
มันยังคือกินตั้งแต่ท้องมัน
ชมพู่มันหอมตัวเพิ่นหื้นตัวกินน่ะ
โอ้ หอมอีกอะ ไปตำมื้อแลง ตำที่หยัง
ครับ หอมแก้ว
ต้องหาตำมากินมื้อละ
อ๋อ จะตำแก้ว หาตำแก้ว
คิวบอกยัง
เพิ่นกินท้องมันเพิ่นก็หื้นกันตัว
ออกดังหินบ่เนาะ
แก้วตำป่นนี่ แก้วก็แซ่บ
ไปแล้วผู้หนึ่ง
กำลังขวดดินขวดหญ้าอยู่
เขาพักกันอยู่ซื่อๆเป็นนะ
ขวดหาหยัง พอแล้ว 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 ขวดหาหยัง พอแล้ว เอา พอแล้ว แต่ดังเฮ็ดไว้
ขวดนอนมันคนหนึ่ง
จัก เรื่องขวดเรื่องดม ขวดนวลตัวนั้นนอนแล้ว
นอนมันต้องกิน
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มันสิแล้ว
สำหรับคลิปนี้
กินแต่เก่า
ว่าอยู่สิแล้วว่ามาเบิ่งกัน สำบายดีพี่น้อง